คุณไม่จำเป็นต้องฟังใครหรือว่าเชื่อใครนะคะว่าคุณจะต้องเปลี่ยนชีวิต คนที่จะบอกว่าควรเปลี่ยนหรือไม่ควรเปลี่ยนก็คือตัวคุณเอง ลองคุยกับตัวเองดูว่าตัวเองอ่ะพอใจแล้วหรือยัง ถ้าหากว่ามันดีแล้วมันโอเคแล้วมันพอใจแล้วไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ แบบเดิมดีอยู่แล้วจะเปลี่ยนทำไมถูกปะแต่ถ้าหากวันนี้มีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากบอกว่า ถึงแม้ว่าวันนี้นะคุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันโอเคมันดีอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าคนเราอะค่ะ ชีวิตคนเราอะค่ะ มันคือคือชีวิตก็คือชีวิตนะคือสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตต้องการเติบโตค่ะ ถ้าหากเราไม่โตมันเท่ากับว่าเรากำลังถอยหลัง อืมยิ่งโดยเฉพาะถ้าหากคุณทำธุรกิจ คุณเป็นผู้ประกอบการ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรบางอย่าง ถ้าหากว่าคุณน่ะ ไม่ได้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 ทำให้มันโตขึ้น คุณยังทำให้มันเท่าเดิม ยอดขายเท่าเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ แน่นอนที่สุดว่านั่นหมายความว่าถอยหลัง เพราะคนที่เขาเข้ามาใหม่อ่ะเขาต้องพยายามพัฒนาขึ้นไปอยู่แล้วค่ะ ยกเว้นว่าคุณน่ะ จะอยู่ในธุรกิจที่คุณทำอยู่คนเดียวนะคะ มีป่ะ มีป่ะ คุณอยู่ในธุรกิจที่เฮ้ยฉันทำอยู่คนเดียว ฉันเป็นเจ้าตลาดอยู่คนเดียว ฉันฉันรวยอยู่คนเดียว <laughs> เอ้ย เดี๋ยวนะ เนี่ยเปียกหมดแล้วนะคะ <laughs> เปียกอะปิดน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ <laughs> อยู่บ้าน อยู่บ้านน้อง เดี๋ยวขอย้ายแป๊บนะคะ เปียกแล้วนะคะ ขอย้ายที่เดี๋ยว ตรงไหนไม่เปียก แต่แต่ย้ายออกไปจากตรงนี้มันก็จะร้อน เดี๋ยวจะขอหามุมแป๊บนึงนะคะ อันนี้จะบอกว่า นั่งอยู่กับพื้นนะคะ ไหมเรียวๆเรียวๆเรียวๆนี่บรรยากาศดีมากนะคะ อ่ะ ถ้าวันนี้ใครก็แล้วแต่ที่ไม่โตค่ะ จำเอาไว้เลยว่าถ้าไม่โตเท่ากับตายค่ะ มันมีแต่ของสิ่งที่ไม่มีชีวิตเท่านั้นที่มันจะไม่โตค่ะ และต่อให้มันไม่มีชีวิต ถึงมันไม่โต มันก็จะเสื่อม เข้าใจปะ วันนี้คุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยธุรกิจคุณไม่ใช่สิ่งมีชีวิต <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะเว้ยคุณต้องมองว่าธุรกิจคุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่คุณต้องทำให้มันโตค่ะ เพราะว่ามันต้องมีการเคลื่อนที่มีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ถ้ามันไม่โตมันจะเสื่อม ทุกๆอย่างบนโลกใบนี้ค่ะถ้าไม่โตมันจะเสื่อมถ้าคุณทำให้มันอยู่กับที่วันหนึ่งมันก็จะเสื่อมลงไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะลองพิมพ์ทักทายกันนิดนึงนะคะเออบรรยากาศดีเห็นป่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากวันนี้ คุณได้คำตอบกับตัวเองแล้วว่า ฉันน่ะไม่ได้ฉันน่ะอยากเปลี่ยน หรือว่า ไม่ได้อยากเปลี่ยนแต่อยากโตอยากให้มันเติบโตขึ้นไม่ได้อยากที่จะอยู่ที่เดิมนะสิ่งหนึ่งนะคะที่จอยอยากบอกก็คือว่า คนชอบคิดว่าถ้าหากเราจะเติบโตเราจะพัฒนามันจะต้องยากมันจะต้องซับซ้อนมันจะต้องวางแผน แต่เรื่องหนึ่งที่จอยเก็ตมากๆนั่นก็คือการที่เราเริ่มอะไรบางอย่างอะค่ะ ถ้ายิ่งมันเป็นการเริ่มต้นที่เริ่มต้นเริ่มต้นเริ่มต้นแบบที่เราอาจจะรู้น้อยประสบการณ์น้อยไม่เคยทำไม่เคยทำมาก่อนหรือไม่เคยรู้มาก่อนเลยในชีวิตอะ ถ้าคุณเริ่มด้วยความยากค่ะมันจะไม่มีวันได้เริ่ม แต่ถ้าหากวันนี้คุณเริ่มทุกอย่างแบบง่ายค่ะไม่ต้องคิดเยอะเริ่มไปก่อนอะเข้าใจปะเข้าใจคำว่าเริ่มไปก่อนปะทุกอย่างค่ะมันมี step มีขั้นมีตอนของมันถ้าคุณอยู่ในขั้นเริ่มต้นคุณต้องเริ่มง่ายๆแต่ถ้าหากคุณอยู่ในช่วงเติบโตคุณอาจจะต้องมีแผนมีกลยุทธ์มีความซับซ้อนมากขึ้นในการที่จะคิดวิธีกลยุทธ์ต่างๆแต่วันนี้ถ้าหากคุณกำลังแค่เริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างเช่น บางคนเริ่มต้นจากการกำลังอยากเปลี่ยนว่าคุณอาจจะขายของออฟไลน์อยู่คุณอาจจะมีธุรกิจอยู่ที่คุณเป็นออฟไลน์แล้วคุณกำลังอยากที่จะเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์ คุณอยากที่จะขยายธุรกิจคุณอยากที่จะทำสิ่งที่ไม่เคยทำอย่างบางธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะคุณทำมาชั่วลูกชั่วหลานหรือว่าทำมาหลายหลายหลายเขาเรียกอะไรดีอะหลายชั่วคนในตระกูลคุณอะว่าคุณทำธุรกิจมาแบบเนี้ยมาตลอดเวลามันไม่เคยอยู่ในออนไลน์เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้เราไม่ได้คุ้นเคยกับออนไลน์ถึงแม้ออนไลน์มันจะไม่ใช่สิ่งใหม่นะคะออนไลน์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ มีมายี่ยี่สิบกว่าปีเกินแล้วอะเอาที่จอยรู้จักละกันจอยอะรู้จักออนไลน์มายี่สิบกว่าปีตั้งแต่จอยอยู่มหาลัยอะ ตอนจะเรียนมหาลัยอายุประมาณยี่สิบอะค่ะ นับจนถึงวันนี้คืออายุสี่สิบสามเพราะฉะนั้น <laughs> มันยี่สิบกว่าปีแล้วที่จอยรู้จักกับออนไลน์มามันไม่ใช่เรื่องใหม่ใดๆเลยมันคือมันคือของเก่านะคะมันคือของเก่าเพียงแต่ว่าเราไม่คุ้นเคยคุณไม่คุ้นเคยกับมันนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ คุณไม่คุ้นเคยกับมันคุณเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งใหม่อ่ะอย่างที่จอยบอกว่าหลายๆคนค่ะคุณอาจจะทำธุรกิจมีร้านอยู่หรือขายของอยู่เงี้ย คุณเคยทำมันแต่ในออฟไลน์แต่พอวันหนึ่งค่ะคุณเริ่มคิดว่า มันมันเราจะมานั่งรอแต่ลูกค้าให้ลูกค้าเดินมาหาเราฝ่ายเดียวอ่ะไม่ได้แล้วเพราะอะไรเพราะคนอื่นอ่ะเขาวิ่งเข้าไปหาลูกค้ากัน ลูกค้าอยู่ที่ไหนเราวันนี้อยู่ในออนไลน์จริงไม่จริง ใช่ไหมคะอย่างสิ่งนี้นะคือสิ่งที่นักเรียนจอยอ่ะเล่าให้จอยฟังเองก็คือพี่อ้อนะคะเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารนานาชาติอาหารฝรั่งเศส เขาก็พูดแบบนี้อะค่ะว่าพี่อะพอโควิดมาเนี่ยร้านพี่เนี่ยมันเงียบมากแล้วพี่ก็ได้แต่นั่งรอลูกค้าเข้ามาหาซึ่งมันหายไปหมดอะหนึ่งโควิดอะเขาอยู่บ้านกันเขาไม่ออกจากบ้านกัน แล้วพอมันเริ่มออกจากบ้านได้เขาก็ติดนิสัยในการสั่งของแล้ว Delivery แล้วสั่งของมากินที่บ้านแล้วไม่มีค่อยมีใครเดินออกมาแล้วก็มาซื้อของแล้วขนาดร้านเขาเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะขายให้แต่ลูกค้าประจำเพราะว่าใครเคยกินถึงจะรู้จักเพราะมันเป็นอาหารฝรั่งเศสซึ่งราคามันก็ค่อนข้างสูงเนอะคนทั่วๆไปอาจจะไม่ได้กินเท่าไหร่ เขาก็มีแต่คนลูกค้าประจำที่เคยกินและรู้ว่ามันอร่อยมันดีนะคะ แล้วเขาก็ใช้วิธีโทรสั่งแล้วอ่ะถึงแม้ว่าร้านพี่เขาอ่ะยังไม่ได้มี Delivery ในตอนแรกนะคะเพราะเขาทำไม่เป็นเพราะมันไม่เคยทำไงอย่างที่จอยบอกไม่เคยทำไงไม่เคยไม่เคยไม่ทำไม่เป็นไงไม่รู้ไงไม่เข้าใจไง เขาก็ยังไม่ได้ทำ แต่ก็ยังต้องขายลูกค้าที่โทรมาสั่งแล้วเขารับมามาขับรถมาแล้วรับเอาอาหารกลับบ้านไปกินที่บ้านนะเออมันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นพี่เขาก็เลยบอกว่า เขาก็เลยเรียนรู้แล้วว่าเขาจะมานั่งรออยู่เฉยๆแล้วให้คนเข้ามาหาน่ะมันน้อย เพราะคนไม่ได้รู้จักอ่ะคนไม่ได้รู้จักอ่ะแล้วคนอื่นอ่ะสิ่งที่คนอื่นทำคือคนอื่นร้านอื่น คู่แข่งคุณ คู่แข่งคุณเขาวิ่งหาลูกค้าค่ะ เขาวิ่งไปหาลูกค้าไม่ได้แปลว่าเขาวิ่งไปเคาะประตูตามบ้านแต่เขาเข้าไปอยู่ในบ้านเลยค่ะ เข้าไปอยู่ในบ้านเลยแปลว่าแปลว่าอะไรแปลว่าเขาไปอยู่ในมือถือไงมือถือเนี่ยอยู่ในบ้านถูกป่ะอินเทอร์เน็ตอยู่ในบ้านออนไลน์อยู่ในบ้าน Facebook อยู่ในบ้าน TikTok อยู่ในบ้านเนี่ย <laughs> ไม่ได้อยู่แค่ในบ้านก็อยู่ในที่ทำงานด้วยดูติดตัวตลอดเวลาเลยเข้าห้องน้ำยังอยู่เลยนะคะ อยู่ด้วยกันตลอดเวลานะคะ เออใครเข้ามาฟังแล้วรู้สึกเสียงไม่ชัดบอกจอยด้วยนะคะเพราะว่าจะใส่ไมค์แล้วแหละแต่ว่ามันมีเสียงข้างนอกมันมีเสียงน้ำตกน้ำตกเสียงมอต้งมอเตอร์อะไรนะถ้าถ้าถ้าเสียงไม่ชัดบอกจอยด้วยนะคะ เสียงเสียงชัดไหมอ่ะอันนี้คุณอะไรอะคะ ที่เป็นรูปน้องๆสามคนนะคะ <laughs> หนุ่มๆสามคนอ่ะทีนี้ อย่างที่จอยบอกว่าคู่แข่งคุณอะร้านอื่นอะ อ่ะคู่แข่งคุณอาจจะไม่ได้หมายความว่าอ่ะอย่างดูพี่อ้อยยกอย่างพี่อ้อแล้วกันสมมติพี่อ้อเนี่ยขายอาหารฝรั่งเศสคู่แข่งไม่ได้แปลว่าเป็นแค่อาหารฝรั่งเศสนะแต่คู่แข่งคุณคือร้านอาหารทุกร้านอะของที่กินได้อะคู่แข่งหมดเพราะวันนี้เขาไม่ได้แปลว่าเขาไม่กินอาหารฝรั่งเศสแล้วเขาไปกินอาหารไทยไม่ได้กินอาหารอีสานไม่ได้เขาไปกินอาหาร อ่าพิซซ่าไม่ได้อิตาเลียนไม่ได้ไม่ไม่ใช่ค่ะเขาไม่กินอาหารฝรั่งเศสเขาก็ไปกินอาหารอื่นได้เพราะฉะนั้นทุกๆร้านที่เป็นอาหารก็คือคู่แข่งทั้งหมด ขอบคุณค่ะคุณพินโยขอบคุณค่ะ <laughs> ทุกๆร้านนะคะที่เป็นร้านอาหารทำไมมันเป็นหมอกมัวขนาดนี้ มันเป็นพ่นเขาพ่นพ่นพ่นไอน้ำนะคะเดี๋ยวนะขอเช็ดหน้าจอแป๊บนึง ก็คือคู่แข่งทั้งหมด แล้วคู่แข่งคุณน่ะเขาวิ่งเข้าไปหาลูกค้าในบ้านในห้องน้ำ <laughs> ในที่ทำงานในทุกๆที่ในรถเขาวิ่งไปหาลูกค้าคุณ เขาไปให้ลูกค้าคุณเห็น เขาทำคอนเทนต์เขารีวิวสินค้าเขายิง ad หาคุณเขาทำทุกอย่างให้คุณเห็นให้ลูกค้าเห็นแต่คุณน่ะคุณนั่งอยู่ที่เดิมคุณรอลูกค้าวิ่งเข้ามาหาที่ร้าน ถามว่านี่คือเหตุผลค่ะที่มันทำให้ลูกค้าคุณหายไปไหน <laughs> เข้าใจยังว่าลูกค้าหายไปไหนเออลูกค้าหายไปไหน ลูกค้า ถึงต่อให้นะเขาเป็นลูกค้าขาประจำของคุณ แต่มันไม่มีใครค่ะที่จะกินอาหารเดิมๆซ้ำๆได้ทุกวันถูกป่ะ เขาเห็นร้านอื่นเขาก็ไปหาร้านอื่นเขาเห็น ที่จอยบอกอะร้านอื่นวิ่งมาหาเขาในห้องน้ำในที่ทำงานในบ้านหาเขาทุกที่ในรถ เขาเห็นร้านอื่นเห็นรีวิวอุ้ยน่ากินเห็นรูปอุ้ยน่ากินเขาก็ไป ถูกเปล่าแล้วทีนี้ถ้าเขาไปแล้วอะค่ะ นั่นคือการเปิดโอกาสให้เขานอกใจเราค่ะพอเขาได้ไปชิมอย่างอื่นร้านอื่นคุณคิดว่ามันมีโอกาสไหมที่เขาอาจจะติดใจแล้วเขาอาจจะไม่กลับมาหาเราอีก ต่อให้ร้านเรามันอร่อยมาก ต่อให้ร้านเราเขาเป็นขาประจำ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะเปลี่ยนใจไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเขาอาจจะไปเจอร้านที่อร่อยกว่าหรือชอบมากกว่าหรือแบบมันถูกจริตกว่า จริงไม่จริงเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญคือ ถ้าคุณยังมาให้เขาเห็นอยู่บ่อยๆอย่างเช่นอ่ะ คุณเข้ามาเหมือนกับเหมือนกับคู่แข่งคุณเลยอ่ะอย่างน้อยอ่ะเขาก็ยังเห็นคุณอยู่ต่อให้วันนึงเขาอาจจะไปหาคู่แข่งบ้างไปกินร้านนู้นร้านนี้บ้างแต่ถ้าเขายังเห็นคุณอยู่ เห็นอยู่ในออนไลน์เอามาเอามาให้เห็นอ๋อลงอีกแล้วเอาทำอาหารนู่นทำอาหารนี่ทำอาหารนั่นเอาออกหน้ามาเอามาออกกล้องมาทำให้เห็นโอ้วันนี้คนเยอะเออวันนี้มีเมนูใหม่ มันก็คือโอกาสที่เขาจะสามารถกลับมาหาคุณอีกค่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่มาทำให้เขาอยากแต่มันคือทำให้เขารู้สึกว่าเรายังอยู่ตรงนี้ เออสิ่งนี้ก็สำคัญนะคือบางครั้งอะอย่างช่วงโควิดอะเราจะรู้ใช่ไหมว่า ร้านหลายๆร้านนะคะล้มหายตายจากหายไปไหนไม่รู้อย่างเงี้ยคือบางทีก็เลิกไปเลย บางทีอาจจะยังไม่ได้เลิกแต่เขาไม่ได้ทำออนไลน์คนก็ไม่รู้ว่าร้านนี้ยังอยู่ไหมถ้าเขาไม่ได้ผ่านไปเห็นร้านนี้ยังขายอยู่ไหมวะอะไรเงี้ยแต่ถ้าหากว่าเราอยู่ให้เขาเห็น ยืนหยัดให้เขาเห็น เขาการยืนหยัดอยู่ได้อะค่ะมันคือสิ่งหนึ่งนะคะที่สร้างความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่น คุณเคยรู้สึกเปล่าว่าถ้าคุณรู้เห็นว่าร้านใดร้านหนึ่งอะเฮ้ยโควิดแล้วเขาก็ยังขายได้เว้ยโควิดก็ยังอยู่เว้ยโควิดก็ยัง delivery เว้ยเกิดอะไรขึ้นร้านนี้ยังขายอยู่เว้ยคุณจะคิดว่าร้านนี้เจ๋งป่ะ คุณจะคิดว่าเอ้ยร้านนี้แม่งเจ๋งว่ะเอออยู่ได้แปลว่าอร่อยจริงไหมหรือแม้กระทั่งค่ะคนที่อยู่ในออนไลน์คนทำออนไลน์เงี้ย คนที่สร้างตัวตนอย่างจอยเงี้ยครูออนไลน์เงี้ย หลายๆคนค่ะที่เขาเชื่อมั่นในตัวจอยที่เขาเรียนกับจอยที่เขารักจอยเพราะอะไรเพราะจอยยืนหยัด เพราะจอยยังอยู่ตรงนี้สามปีจอยยังอยู่สามปีกว่าฉันยังอยู่ ฉันไม่เคยหายไปไหนแม้แต่วันเดียวนะคะขนาดเมื่อวานไม่สบายเมื่อวานคือแบบอาการหนักมากเป็นภูมิแพ้หนักมากนะคะแล้วยาหมด <laughs> หนักมากก็ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์แต่ว่าก็ลงคลิปค่ะจะโพสต์ค่ะโพสต์โพสต์โพสต์ลงคลิปค่ะจริงๆอ่ะคลิปยังเยอะอยู่นะคะแต่ว่าจอยก็จะสลับลงไป จอยก็ยังมาเอาหน้ามาให้คุณเห็นคุณรู้ไหมว่าจอยอ่ะอยู่ในออนไลน์มาสามปีกว่าๆนะคะ ตั้งแต่วันที่จอยเริ่มต้นไลฟ์สดเป็นทำคลิปเป็น จอยไม่เคยหายเลย เขาเรียกว่าการยืนหยัดค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะที่คุณจะสามารถเปลี่ยนชีวิตได้คุณต้องเข้าใจค่ะว่าหนึ่งนะที่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าคุณต้องเริ่มให้มันง่ายๆก่อน เริ่มทุกอย่างให้มันง่ายเพราะถ้าเมื่อไหร่คุณคิดซับซ้อนคิดเยอะวางแผนเยอะเกินไป คุณจะไม่ได้เริ่ม เพราะสมองของคนเรามันไม่ชอบความยากค่ะมันชอบอะไรง่ายๆถ้าเมื่อไหร่รู้สึกว่ายากรู้สึกว่าซับซ้อนรู้สึกว่าเป็นไปได้ยากคุณจะไม่ทำ คุณจะมีข้ออ้างเต็มไปหมด สาเหตุของการที่คนเรามีข้ออ้างเยอะแยะมากมายในชีวิตนะคะ นั่นก็คือ เขาเริ่มทุกอย่างแบบยากอยาก perfect อยากให้ดีก่อนอยากให้ทุกอย่างมันเลิศเลอ perfect มีความรู้มากๆก่อนถึงจะกล้าเริ่ม แต่อย่างที่จอยบอกคุณเมื่อกี้ว่าไม่ได้แปลว่าให้คุณทำทุกอย่างง่ายไปหมดตลอดชีวิตเพียงแต่ตอนเริ่มต้นน่ะมันต้องง่ายค่ะ แล้วพอคุณเริ่มได้แล้วทุกอย่างมันจะโอเคขึ้นแล้วเอ้ยคุณทำเป็นแล้วนู่นนี่นั่นแล้วอ่ะ มันค่อยยากก็ได้ค่ะอยากยากยากทีหลังโอเคป่ะอยาก perfect อยากอัปเกรดอยากดีขึ้นค่อยๆ up ขึ้นไปค่ะ ทุกๆอย่างมันต้องค่อยๆไปทีละขั้น iPhone เขายังต้องมี iPhone หนึ่ง iPhone สอง iPhone สาม ไปเรื่อยๆเลย เขายังต้องมี iPhone แรกๆมาแล้วก็ให้คนด่าบ้างอะไรบ้างนะ Windows ยังต้องมี Windows ตั้งแต่เวอร์ชันแรกๆเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ อ่ะมามาให้คุณใช้ แล้วคุณก็ด่าว่าไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วเขาถึงค่อยอัปเกรดแล้วเขาถึงค่อยพัฒนาเวอร์ชันใหม่ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตัวเราก็เหมือนกันมันไม่มีวันค่ะที่มาถึงแล้วคุณจะกลายเป็น iPhone สิบสี่ Pro Max <laughs> อ่ะคุณบอกคุณเพิ่งเริ่มต้นในออนไลน์อย่างเงี้ย แต่คุณอยากเป็น iPhone สิบสี่ Pro Max ใช่ไหม <laughs> คุณอยากจะแบบว่าดีเลยทั้งๆที่จริงๆถามว่า iPhone สิบสี่ Pro Max อาจจะไม่ได้ดีที่สุดก็ได้ เดี๋ยวอาจจะต้องมีเวอร์ชั่นต่อไปก็ได้ มันไม่ได้มีอะไรดีที่สุดค่ะเพียงแต่คุณต้องเริ่มที่ iPhone หนึ่งให้ได้ก่อน นะคะพอเราเริ่มได้ง่ายจากนั้นเราค่อยๆพัฒนาไปทีละ step ค่ะใช้ปัญหาใช้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาใช้ความไม่ perfect ของคุณนั่นแหละ ในการเติบโตในการพัฒนาในการก้าวหน้า โอเคป่ะทีเนี้ยค่ะ พออย่างที่จอยบอกว่าพอเราสามารถจะเริ่มต้นได้แล้วอ่ะ การที่เราจะเปลี่ยนชีวิตได้จริงค่ะแค่เริ่มก็ยังไม่พออีกเริ่มก็ยังไม่พอค่ะบางคนบอกว่าเริ่มโอเคเริ่มเริ่มได้แล้วคุณเริ่มไลฟ์สดแล้วคุณเริ่มทำออนไลน์คุณเริ่มทำคลิปคุณเริ่มได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างก็คือว่าคุณเริ่มได้แล้วแต่คุณไม่พร้อมจะโตไม่โตค่ะ จริงไหมจริง คุณแค่เริ่ม แต่คุณไม่คิดพัฒนาคุณคิดว่าคุณลงทุนกับการเริ่มไปเยอะมากแล้ว ทีนี้ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่าคุณเริ่มกับการลงลงทุนกับการเริ่มไปเยอะแล้วคนเราส่วนใหญ่ก็อีกอะแหละเราต้องเราต้องรู้นะว่าวิธีคิดหรือความคิดของคนอะเราต้องเขาเรียกอะไรต่อสู้กับมันตลอดเวลาน่ะเราต้องพยายามฝืนไม่ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติตลอดเวลาตามสัญชาตญาณปกติอะ คนเราอย่างที่บอกค่ะว่าเราชอบ ความลบความง่ายมันคือสิ่งที่ ที่เป็นได้ง่ายอ่ะคือคนเราเวลาคิดลบมันง่ายมากเลยนะ มันเหมือนกับการโดนดึงลงไปข้างล่างอ่ะการลงข้างล่างโดนดึงลงข้างล่างอะค่ะมันย่อมง่ายกว่าการถูกดึงขึ้นข้างบนถูกไหม การถูกดึงขึ้นข้างบนคืออะไรคือการทำให้คุณคิดบวกมีพลังงานสูงทำให้คุณอยู่ในสภาวะที่มีความสุขตลอดอย่างเงี้ยมันคือสิ่งที่ยากค่ะ เพราะเมื่อเพราะชีวิตเราตลอดเวลาน่ะมันก็มีเรื่องมารบกวนเสมอ มีปัญหาเข้ามาเสมอเวลามันมีปัญหาเข้ามานั่นคือการโดนดึงลงค่ะ แล้วด้วยธรรมชาติมันคือธรรมชาติเลยนะ คนเราโดนดึงลงมันลงเลยค่ะมันลงได้เลยค่ะ ถ้าหากคุณไม่รู้จักว่าคุณไม่เข้าใจว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีคุณอยากเติบโตคุณต้องฝืน คุณต้องทำยังไงคุณจะเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นและไม่ให้ตัวเองโดนดึงลงไปอ่ะ คุณต้องเป็นแบบนี้ตลอดเวลาเว้ยตลอดการเดินทางตลอด ทางที่นำคุณไปสู่ความสำเร็จถ้าทางที่คุณเดินอยู่มันคือทางที่คุณคิดว่ามันเป็นทางที่จะคุณอยากไปสู่ความสำเร็จอ่ะคุณต้องรู้ว่า คุณต้องทำสิ่งนี้ตลอดเวลา เมื่อไหร่ที่มันมีเรื่องลบเรื่องไม่ดีเข้ามาคุณต้องรับมือกับมันได้คุณต้องเรียนรู้เข้าใจและไปต่อ เพราะถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ฝืนตรงนี้ค่ะคุณปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามยถากรรมเป็นไปตามกฎแรงโน้มถ่วงของโลกคุณจะโดนดึงลง แล้วมันคือเหตุผลที่ทำให้คนน่ะไม่ประสบความสำเร็จมันคือเหตุผลที่ทำให้คนส่วนใหญ่ยังมีชีวิตอยู่ที่เดิม ยังไม่ไปไหน นี่คืออีกสิ่งหนึ่งนะนั่นคือคุณต้องเรียนรู้ว่าการจะขึ้นที่สูงค่ะมันต้องฝืนค่ะฝืนธรรมชาติฝืนความรู้สึกบางอย่าง ฝืนความรู้สึกว่าโอ๊ยวันนี้ไม่ไหวเลิกดีกว่าไปดีกว่าไปนอนดีกว่าไม่อยากไลฟ์ไม่อยากทำอะไรไม่มีอารมณ์ไปนอนดีกว่าวันนี้ปวดท้องวันนี้จิตตกวันนี้โดนด่าไม่ทำแล้ววันนี้คนมาบ่นวันนี้คนมาว่าวันนี้คนมาบอกว่าพูดไม่ได้เรื่องฉันไม่พูดแล้วเห็นปะสิ่งเหล่านี้คุณอาจจะมองว่ามันเล็กๆน้อยๆเนอะแต่มันคือสิ่งที่ดึงเราให้ลงสู่ข้างล่างเสมอเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากคุณอยากสำเร็จคุณต้องเข้าใจค่ะเข้าใจธรรมชาติเรียนรู้ธรรมชาติ แต่ไม่ได้ต่อต้านธรรมชาติ เพียงแต่เป็นส่วนหนึ่งของมันค่ะ ถ้าเมื่อไหร่คุณเข้าใจตัวเองเข้าใจอารมณ์ตัวเองเข้าใจสิ่งที่มากระทบ แล้วคุณรู้ว่าโอเคสิ่งนี้นะมันไม่มีทางทำให้ฉันประสบความสำเร็จ ความคิดลบความรู้สึกแย่ความกังวล ความเกลียดความกลัวมันไม่มีวันพาใครไปสู่ความสำเร็จถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้คุณไม่ต้องต่อต้านคุณแค่เข้าใจแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็บอกโอเคฉันรู้ละว่าฉันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น ฉันจะเปลี่ยน ฉันจะเปลี่ยนฉันเข้าใจเรียนรู้ให้ความหมายกับมันว่ามันมาเพื่อให้เราเติบโต มันมาเพื่อให้เราเรียนรู้มันมาเพื่อให้เราเก่งขึ้น อย่างเช่นสมมติว่าคุณเป็นคนที่เกลียดหรือว่าอ่ะขี้อิจฉากันคุณเป็นคนที่ขี้อิจฉาใครได้ง่ายมากๆคุณเข้าใจตัวเองแต่คุณไม่ต้องเกลียดตัวเองแต่คุณก็โอเคอารมณ์นี้มันมานะฉันกำลังรู้สึกอิจฉาใครบางคนอยู่เพราะฉะนั้นอารมณ์เนี้ย มันมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้และบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนได้ถ้าเราเลิกอิจฉาได้ถ้าเราแบบเปลี่ยนความอิจฉาเป็นความชื่นชมยินดีมันก็จะทำให้เราค่ะไปอยู่ในโซนที่เป็นพลังงานสูงพลังงานบวก ซึ่งโซนนั้นต่างหากที่มันจะพาเราไปสู่ความสำเร็จ ความคิดแย่ๆที่พาเราจิตตกมันไม่มีวันมันไม่มีวันทำให้เราเติบโตและประสบความสำเร็จได้ค่ะ นะคะอ่ะและอีกสิ่งหนึ่งสิ่งสุดท้ายที่จะให้วันนี้แขกมาแล้วนะแขกมา แขกมาแขกมา นั่นคือคุณจะต้องพัฒนาตัวเองเสมอค่ะคอยมองคอย feedback ไม่ใช่ด่านะ วันนี้แยกให้ออกนะคะระหว่างการชื่นชมตัวเองนับความสำเร็จ กับการไม่ยอม feedback ไม่เหมือนกันนะ บางคนเข้าใจว่าถ้าฉันชื่นชมตัวเองชมไปเรื่อยอะชมตัวเองไปเรื่อยอะชมจนไม่ยอมมองหาว่าอะไรมันคือข้อจุดด้อยที่เราควรจะแก้ไขมันจะมีจุดไหนไหมที่เราจะทำให้เราดีขึ้นกว่านี้เก่งมากขึ้นกว่านี้มีไหม คุณลืมมองค่ะคุณเอาแต่ชมไปนั่นน่ะชมอยู่นั่นน่ะชมจนไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะไม่มีอ่ะคิดว่าตัวเองดีดีไปหมดทุกอย่างแล้วอ่ะเออชมจนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันแม่งโคตรเจ๋งเลยเจ๋งเจ๋งตลอดเวลาอะไรเงี้ยเจ๋งไปเกินไปเปล่า <laughs> เจ๋งเกินไปเปล่าอย่างเงี้ยนะ เนี่ยคนเราตกหลุมนี้เยอะนะคะที่จอยเห็นนะคุณตกหลุมพรางนี้เยอะมากมันไม่ผิดที่เราชมตัวเองมันดีแล้วค่ะการชื่นชมตัวเองนะคะดีแล้วค่ะมันทำให้เราแบบโอเค ถ้าเราเห็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของตัวเราอ่ะมันจะทำให้เรามีความสุขและไปต่อได้ แต่การเติบโตค่ะมันจะต้องมีความเจ็บปวดอยู่ในนั้นด้วย <laughs> นั่นคือคุณจะต้องยอมรับความห่วยของตัวเองด้วย ว่ามันมีจุดไหนที่คุณยังยังไม่ work หรือว่ามันยังทำให้ดีกว่านั้นได้อีกอ่ะ คือสิ่งนึงที่จอยอยากบอกนะว่าเราอ่ะ ทำดีได้มากขึ้นเสมอ มันไม่ได้แปลว่าจะต้องอยู่แค่ที่เดิมตลอดไปถ้าวันนี้คุณรู้ว่าถ้าการเติบโตหรือการทำให้ประสบความสำเร็จอะค่ะมันคือการที่เราจะต้องเติบโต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 แล้วการจะโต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 แปลว่าอะไรคุณต้องอัปเกรด จาก iPhone รุ่นแรกๆหนึ่งไปเป็นสอง สาม สี่ ห้า หกแล้วการจะอัปเกรดจาก iPhone หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกไปเป็นสิบสี่มันหมายความว่า คุณก็จะต้องยอมรับ feedback คนด่าว่าอะไรวะออก iPhone หนึ่ง สอง สาม สี่คนด่าว่าอะไรคนด่างุ้นงี้งั้นอ่ะเอาไปเปลี่ยนใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงใหม่หรือมันมีจุดไหนที่มันยังดีได้อีกเออจุดนี้เราอาจจะดีแล้วแต่เราดีได้อีกไหมแล้วคุณก็ไปเพิ่มมันพัฒนามันปรับปรุงมันอัปเกรดมันค่ะมันถึงจะทำให้คุณโตได้โอเคป่ะ มันถึงจะทำให้คุณโตได้อย่างวันนี้ถามว่า จอยอ่ะไม่ใช่คนไม่เก่งนะคะจะยอมจะบอกเลยว่าจะไม่ใช่คนไม่เก่งจอยอ่ะจบเกียรตินิยมอันดับสอง จบเกียรตินิยมจบปริญญาโทจบ marketing แต่เวลาที่จอยอยู่ในออนไลน์อ่ะจอยคืออนุบาลตอนจอยเข้าใหม่ๆมาใหม่ๆจอยคืออนุบาลจอยไม่รู้อะไรเลย ตอนจอยเริ่มออกหน้ากล้องจอยพูดไม่เป็นเลยจอยเป็นคนที่พูดไม่เก่งด้วยพูดไม่เก่งสุดๆมากๆแต่เวลาตลอดเวลาสามปีกว่าที่จะอยู่ในออนไลน์อ่ะจอยถามตัวเองเสมอว่ามันมีอะไรที่ดีได้กว่านี้มีอะไรที่ดีได้กว่านี้ต่อให้จะเก่งแล้ว marketing จะเก่งนะเรื่องมาเรื่องการตลาดเรื่องเศรษฐศาสตร์เรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรแบบนี้หรือว่าคุณคิดถึงคนจบปริญญาโทอ่ะจะมีความรู้ไม่ได้น้อยนะคะจะก็มีความรู้ในหลายๆด้านเยอะมาก แต่ว่าจอยไม่เคยคิดว่าจอยรู้แล้วจอยไม่เคยคิดว่าฉันเก่งแล้วไม่เคยทุกวันนี้ก็ยังเรียนการตลาดการตลาดออนไลน์ก็ยังเรียนการขายก็ยังเรียนการพูดเรียน หรือแม้แต่จะออกมาไลฟ์สดได้แล้วจะทำคลิปได้แล้วอ่ะแต่จอยก็ยังทำยังไงฉันจะพูดได้ดีกว่านี้ทำยังไงฉันจะพูดได้มีพลังกว่านี้ทำยังไงฉันจะทำให้คนเข้าใจในสิ่งที่จอยพูดทำยังไงให้คนอินกับจอยได้มากกว่านี้ นี่คือสิ่งที่จอยทำมาตลอด เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญเลยคือว่าถ้าหากคุณอยากโตอยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆยอมรับบ้างค่ะว่าตัวเองก็มีข้อด้อยยอมรับแล้วก็เข้าใจค่ะว่า คุณสามารถเก่งได้มากกว่าที่คุณเป็นอีกต่อให้วันนี้คุณคิดว่าคุณเก่งแล้วแต่คุณเก่งได้มากกว่านั้นค่ะ นะคะอ่ะโอเควันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะใครที่ไปดูย้อนหลังก็พิมพ์คุยกันได้นะคะแล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าแล้วกันวันนี้พอดีแขกมาแล้วเดี๋ยวต้องไปแล้วนะคะเรียกกินข้าวแล้ว <laughs> เรียกกินข้าวแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครั้งต่อไปนะคะครั้งไหนไม่รู้นะอ่ะและถ้าใครอยากเรียนฟรีด้วยกันนะคะจะมีคลาสฟรีไปประจำทุกเดือนนะคะการตลาดเรียนในเรื่องทั้งการตลาดการตลาดออนไลน์เรื่องของ mindset มีทุกอย่างนะคะที่เกี่ยวกับออนไลน์นะคะการสร้างตัวตนนะคะใครที่อยากจะเรียนด้วยกันก็สามารถที่จะทักไลน์ไปได้นะคะมันมีไลน์ขึ้นอยู่ลิงก์ขึ้นอยู่ใช่ไหม อ่ามีลิงก์ขึ้นอยู่กดลิงก์เข้าไปเลยนะคะ เอ่อถ้าไม่มีก็ add เข้าไปนะคะ ไอ ดี s i krujoy s i k r u j o y นะคะแล้วถ้าใครอยากไปบูตแคมป์ออนไลน์ก็ทักมาค่ะตอนนี้ยังเปิดรับอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดี